อ้าวเด็กๆเป็นอะไรลูก อุ้ยคันเหรอมันเป็นผื่นหมดเลยนะดูสิ อ๋อที่หน้าไหนก็เป็นผื่นแต่มันมีก็เปลี่ยนผ้าปูที่นอนดูดฝุ่นแล้วนะลูก สงสัยที่นอนของเด็กๆเนี่ยมีไรฝุ่นแน่ๆเลย แล้วคืนนี้จะทำยังไงดีล่ะ จะนอนกันยังไง อ๋อมามีนึกออกแล้วมามีซื้อสเปรย์กำจัดไรฝุ่นมา เดี๋ยวมีไปฉีดให้นะเดี๋ยวมีหาก่อนอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ นี่ไง สเปรย์กำจัดไรฝุ่นของ Anitech ตัวนี้ได้การรับรองจากสถาบันศิริราช มหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งมีส่วนผสมจากธรรมชาติจำพวกกานพลูอบเชย ส้มแล้วก็ลาเวนเดอร์ แถมยังไม่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสม เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่อนโยนต่อผิวของเด็กๆนะ เดี๋ยวมามีไปฉีดให้นะ เราจะได้ไม่คันจะได้หลับสบายนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดที่นอนของเด็กๆ กับ Anitech สเปรย์กำจัดไรฝุ่นสูตรออร์แกนิกกันนะคะ เริ่มแรกคุณแม่ก็จะทำความสะอาดหมอนของเด็กๆก่อน โดยจะต้องฉีดสเปรย์เนี่ยห่างจากสิ่งที่เราจะฉีดเนี่ยประมาณหนึ่งฟุตนะคะ ต่อไปเราก็จะมาฉีดทำความสะอาดตุ๊กตาที่เด็กกอดนอนเป็นประจำค่ะ ห่างหนึ่งฟุตเหมือนกัน แล้วเราก็สามารถทำความสะอาดผ้าห่มของเด็กๆได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่นอนที่เด็กๆนอนอยู่เป็นประจำ แค่นี้เด็กๆก็สามารถกลับมานอนแล้วก็ไม่แพ้ไรฝุ่นแล้วค่ะ เอาเด็กๆ นอนได้แล้วนะคะ ดึกแล้ว เป็นไงบ้างลูก Wealth Nice ยังคันอยู่อีกไหมลูก
ไม่คันแล้วค่ะ ตุ๊กตาหนูก็หอมด้วยค่ะ
อืมเพราะมันมีฉีดสเปรย์ไง มีกลิ่นธรรมชาติ กลิ่นของส่วนผสมธรรมชาติอ่อนๆ เห็นไหม ถ้าอย่างนั้นนอนได้แล้วนะ เดี๋ยวแบบนี้จะได้ไปอาบน้ำอ่ะ นอนได้แล้วค่ะ Wealth Nice ดึกแล้วลูก อ่ะ นอนจ้ะ อ่ะตุ๊กตา ปิดตานอน